โอเคนะฮะ วันนี้ก็ เวลา ดูเองแล้วกันนะฮะ เพราะว่าวันนี้ฝนใกล้ตกมันอยู่ในพายุ ช่วงพายุหน้าร้อนนะฮะ ก็ จริงๆมันไม่ได้มืดอย่างนี้ฮะ ก็ ฟ้ามันมืดมาแล้วฮะ มืดมาเลย ก็ มืดมากฮะตอนนี้ ก็ ขอให้ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะฮะ ระวังหลังคาเปิด ช่วงนี้ ก็โอเคฮะ บ๊ายบาย เหมือนตาตัว